ในเทปนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเพลง Lost Star นะครับ ประกอบด้วยคอร์ดอะไรบ้างนะครับ คอร์ดที่หนึ่งคือคอร์ด F major เซเว่น นะครับ จับคล้ายๆคอร์ด C เลยนะครับ แต่ว่าเลื่อนเปลี่ยนนิ้วแค่นิ้วกลางกับนิ้วนางนะครับ ก็คือ เส้นที่สองนะครับ เส้นที่สาม แล้วก็เส้นที่สี่ นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นะครับ เสียงที่ออกมาจะเป็นอย่างนี้ F major เซเว่น นะครับ คอร์ดต่อไปคือคอร์ด C major เซเว่น นะครับ จับเหมือน C เลยครับ ปกติธรรมดาเลย C จากนั้นเราก็ยกนิ้วชี้ออก นะครับ อันนี้คือ C C major เซเว่น คอร์ดต่อไปนะครับ คอร์ด E minor เซเว่น ง่ายมากเลย นะครับ ใช้นิ้วนิ้วเดียวนะครับ นิ้วที่สอง กดที่เส้นที่ห้า ช่องที่สองนะครับ ต่อไปคอร์ด G นะครับ ใช้สามนิ้วก็คือนิ้วชี้เส้นที่ห้าช่องที่สอง นิ้วกลางเส้นที่หกช่องที่สาม แล้วก็นิ้ว นางเส้นที่หนึ่งช่องที่สามนะครับ ต่อไปคอร์ด D นะครับ นิ้วชี้เส้นที่สามช่องที่สอง นิ้วกลางเส้นที่หนึ่งช่องที่สอง และนิ้วนาง เส้นที่สองช่องที่สามนะครับ สุดท้ายนะครับคอร์ด D minor ซึ่งมันอยู่ในชุดของ คอร์ด C นะครับ ก็จับคล้ายๆกันนะครับ เส้นที่หนึ่งนะครับ เส้นที่สาม แล้วก็เส้นที่สองนะเรียงตามนิ้วอย่างนี้นะครับ นะครับ ลักษณะของ คอร์ดชุดเพลง Lost Star ก็จะมีประมาณนี้